สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปวัดแก่งคอยกันนะคะ แต่วันนี้เราอ้อมมาทางลงปูนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดแล้วนะคะ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเอาดอกไม้กับธูปเทียนก่อนนะคะ นี่ได้แล้วเราได้ไปเอาสังฆทานมาด้วยนะคะ เราก็มาไหว้หลวงพ่อลาก่อนเลยค่ะ ข้างหน้าวัด อันนี้คือบรรยากาศข้างในวัดนะคะ คนแน่นมากเราต้องรอรอบที่3เลยเราก็ได้แล้วนะคะ เราก็กำลังกรวดน้ำนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาหยิบเทียนประจำปีเกิดนะคะ เพราะวันที่หยกไปเป็นวันแห่เทียนวันสุดท้ายแล้วก็ตรงกับวันเกิดหยกพอดีค่ะทุกคนเกิดปีเสือนะคะ แล้วเราก็มาเจอก่อนทางเข้าถ้ำพญานาคนะลอยเทียนประจำวันเกิดค่ะ เราก็ลอยไปเลยสิคะ แต่ช็อต feel มากค่ะทุกคนเรือแล่นเร็วมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปในถ้ำของพญานาคนะคะ บรรยากาศหน้าถ้ำก็เป็นอย่างนี้เลย คนเยอะมาก อันนี้จะเป็นป้ายบอกทางนะคะ แชะ นี่วิวและบรรยากาศสวยมากๆ อันนี้น้ำลดแล้วนะคะ ปกติน้ำจะเยอะกว่านี้ เข้าไปเลย คนแน่นไม่แพ้กันกับตอนที่เราไหว้พระเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย สวยมากข้างใน เขาทำใหม่หมดเลยนะคะทุกคน นี้ก็จะเป็นถ้ำมหาสมบัตินะคะ นี่สวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นจระเข้นะคะ อันนี้บรรยากาศข้างในโถงค่ะ สวยมาก ไฟนี่แบบตาลายเลย จากนอกถ้ำแล้วเราก็มาขึ้นข้างบนนะคะ ข้างบนยอดที่มันจะมีหินนะคะ วิวบรรยากาศสวยมากเห็นทั้งวัดเลย อยากจะบอกว่าท่านพญานาคท่านสวยมากๆเนี่ยทุกคนดูสิ